สวัสดีค่ะทุกคน ว้าว กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะในเกม GTA ค่ะ โอ้ดูดิพระอาทิตย์กำลังจะตกดินค่ะทุกคน สวยมาก โอ้ฝั่งหนึ่งเป็นสีฟ้าตรงกลางเป็นสีชมพูน่ะ โอ้ วันนี้นะคะทุกคน KJ มาในสาวลุค ยีนค่ะทุกคน จีนส์ก็จะเป็นแบบว่า เขาเรียกอะไร เอี้ยมค่ะทุกคน เอี้ยมยีนกระโปรงนะคะทุกคน แล้วก็มาด้วยเสื้อเกาะอกค่ะ อุ้ย สวยเนาะ อีกข้างหนึ่งเราไม่แบบใส่สายค่ะ เราทิ้งสายลงเพื่อความเก๋ไก๋ของเรานะคะ แล้วก็มาพร้อมกับรองเท้าบูทสีน้ำเงินค่ะ แล้วก็สะพายกล้องเหมือนเดิมค่ะ วันนี้เราสะพายเป็นสีเทาค่ะทุกคน แล้วด้านซ้ายนาฬิกาเช่นเดิม ทรงผมสีดำเหมือนเดิมค่ะทุกคน มา วันนี้ KJ ว่าจะพาทุกคนไป เดี๋ยวนะขอดูแผนที่แป๊บหนึ่งนะ ว่าจะพาทุกคนไปตรงนี้ นี่ 938 ตรงนี้เลย มันคือการตัดเศษเหล็กใช่ไหมล่ะ เนี่ย ว่าจะพาไปตรงนี้ที่มันใกล้สุดของเราน่าจะตรงนี้นะ แต่ว่า เราจะต้องไปอาบน้ำก่อนนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราไปซื้อขนมปังแช่แข็งกินก่อน แล้วก็เอาติดตัวไปสัก2ชิ้น โอ้โอ้โอ้ ไปชนเขา ประมาณ2 3 4 4ชิ้น สบู่สัก1ก้อน เพิ่ม โอเค โอ้โห 900 เลยอะ เมื่อกี้เนี่ย ขอกิน แป๊บแป๊บ แล้วก็วิ่งต่อค่ะคุณนาย วันนี้เราจะเอารถเมซ่าไปเหมือนเดิมนะคะทุกคน โอเค ค่อยๆเดินตรงนี้เดี๋ยวไปติด กิน เอา ไปจ้ะ เดี๋ยวไปอาบน้ำให้ตัวหอมๆก่อนนะคะ โอเค กดจี้ ขออาบน้ำแป๊บนึงค่ะ โอ้วันนี้ตำรวจกับ คุณหมออยู่เยอะมากอะ 28 กับ 24 คนเลยอะ เยอะมากตั้งแต่ที่เคยเล่นมา อ๋อ เหมือน วันนี้เป็นวันที่ 8 นะคะทุกคนที่ KJ ได้อัดคลิปนี้เหมือนแบบว่า เมืองของ Passion Community เขาจะ ทำการปิดปรับปรุงนะคะทุกคนวันที่ 9 10 11 ก็จะเปิดให้เล่นก็คือวันที่ 12 นะคะผม โอ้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 ชนเสาชนเสา เราจะไป ตัดเหล็กกัน KJ ไม่เคยไปค่ะ นี่คือครั้งแรก ไป บุนบุน น้ำมันมีไหมอ่ะ อู้ น้ำมันเหลือเฟือ ไปจ้า ไปจ้า ปั๊บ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  ค่อยๆไปค่ะทุกคน ปู๊ด ชึกชักชึกชัก เฮ้ย อันนั้นมันรถไฟ <laughs> ด้านไหนอะ ซ้าย มีรถมาไหม ไม่มี ป้าย ซ้ายปั๊บ แล้วก็ขวามือ โอ้โห ชนเข้าอย่างจังๆ ไปฝั่งนี้ ป๊าด เลี้ยวซ้ายด้านหน้า ซ้ายนี้ ซ้ายนี้ โอเค ไป เยี่ยว อ้าว เลย ลงตรงนี้เหรอคะ โอ้ ดู GPS อย่างดี เฮ้ย มีใครมาออกกำลังกายอยู่ตรงนั้น <laughs> ไป go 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 น่าจะเส้นนี้แหละ อ้าว มันพาเรามากลับรถใช่ไหม อ๋อ มันคนละเส้นทาง เออ ไอเราก็งงไง ไปจ้ะ ไอ้ยาวไปยาวไป ไม่เคยไปต้องมาดูค่ะ อันไหนที่เรา เอ๊ะ มันต้องขึ้นสะพานเหรอ ถอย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  ขึ้นสะพานตรงนี้เหรอ แม่นก็ ใช่ไหมวะ เฮ้ย ไม่ได้ขึ้นนี่ ไปเส้นนี้ อ๋อ ขึ้น กลับรถเหรอ เอาไม่รู้ครับ ลองไปดูครับ ดิฉันก็ไม่รู้เหมือนกัน ตรงนี้นะ ใช่ไหม ใช่ ป๊าบ เข้าให้ แล้วก็เลี้ยวตรงนี้ เลี้ยวตรงนี้เสร็จ มาฝั่งนี้ เออ มาฝั่งนี้ มาฝั่งนี้ แล้วก็มาฝั่งนี้ ยาย <laughs> เลี้ยวก็ เลี้ยวก็ เลี้ยวลงตรงนี้ ป๊าด โอ้ย รถเยอะมาก เมื่อกี้นี่ ส่วนเซ ส่วนเซ อยู่ ส่วนทางไป ส่วนทางมาอยู่ค่ะพี่น้องครับ ป๊าด ถูก ไปเลย ปูนปูน ชึกชัก ชึกชัก ขับรถในนี้จะไม่ค่อยชินนิดนึง อันนี้ขึ้นไหม ขึ้นเหรอ โอ้ย ไม่ได้ขึ้น ไม่ได้ขึ้น ลงข้างล่าง ลงข้างล่าง โอ้ย จะถึงไหมคะทุกคน <laughs> เฉียดไปนิดเดียว เรานี่แหละจะไปชนเขา ไม่ใช่เขามาชนเรานะ ป๊าด อ้าว ชึกชักกะชึกชัก ชึกชักกะชึกชัก เอ้า มันก็มาเส้นนี้นี่นะ เส้นที่เรามาฟาร์มสาหร่ายวากามิ แล้วก็ทุกๆอย่างก็ต้องออกจากเส้นนี้หรอ อ้าวเหรอ อ้าวเหรอ ไปตรงนี้ เอ้า ทำไมมันให้ KJ เข้าตรงนี้วะ เนี่ยมันให้ KJ เข้าตรงนี้เว้ย มันให้ KJ กลับรถตรงนี้ กลับรถตรงนี้ อ้าว ไป ตาม G โอ้ วนไปวนมาอยู่นี่เลยจ้ะ เลี้ยวก็ไปตรงไหนต่อคะ นี่เหรอ เส้นเล็กๆนี่เหรอ วีด อ๋อ เส้นเล็กๆนี้นี่เอง โอเค ยาวไป ปั๊บปาดาดับ สนุกดีเหมือนกันนะ คำทาง อ๋อ ต้องขับดีๆใช่ไหม เผื่อตกน้ำใช่ไหม ไปเส้นนี้ค่ะ ปื๊ด โอ้โอ แล้วไปไหนต่อ แยกนี้ แยกนี้ เออ แยกนี้ โอ้ แยกนี้ เอา ทำไมบ่เห็นคน อ๋อ เห็นคนอยู่ เฮ้ย แล้วเราจะลงตรงไหน ฮะ มันอยู่ตรงนั้น อ้าว แล้วลงตรงไหนอะ ทางลงอะ อ๋อ อ๋อ นี่ไง เห็นคนแล้ว เห็นคนพามาเมื่อกี้นี่ KJ ก็เลยจะมากับเขาค่ะทุกคน นี่เขาพาขับไปอย่างนี้ โอ้โอ ปัง มันน่าจะมีทางของมันแหละ นี่ไง นี่ไง เห็นคนพามาอยู่นี่ไง เราก็จะมาตามเขา ปื๊ด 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 เอ้า แล้วเขาฟาร์มกันตรงไหนอะ เอา เมื่อกี้เห็นคนอยู่ แล้วคนอยู่ไหนวะ <laughs> เดี๋ยวนะ บอกเคยมาเลยอ่ะ อ๋อ ไอ้บ้าเอ้ย ขับเกย ขับกาย <laughs> ขับเลย เออ โอ้ หน่อ อีแม่เอ้ย ไปจ้า วิ่ง วิ่ง ชึบชึบ อ้าว ต้องการเครื่องตัดเหล็ก เอ้าเหรอ เราต้องไปทำเครื่องตัดเหล็กก่อนเหรอ โอ้ บ่ได้ บ่ได้ เขาใช้อะไรตัดวะ เขามีเครื่องตัดเหรอวะ แย่แล้ว อันนี้เราต้องการเครื่องตัดเหล็ก อ๋อ ต้องมีเครื่องตัดเหล็กก่อนทุกคน แย่แล้ว เราคงต้องได้กลับบ้านกันแล้วแหละ <laughs> โอเค เข้าใจ ต้องมีเครื่องตัดเหล็กนะคะ มันถึงจะมาตัดได้นะจ๊ะ โอเค โอเค เข้าใจแล้วจ้ะ เจอแล้ว อันนี้คืออะไรอะตรงเนี้ย อันนี้มันคืออะไรอย่าง อ๋อ ร้านเสื้อผ้า บ่จ้า บ่เอา งั้นเราจะกลับไปที่สาหร่ายวากาเมะเราดีกว่าค่ะทุกคน Let's go ไปจ้ะ เมื่อกี้เขาพา KJ ไปตรงไหนวะ ขึ้นตรงนี้ใช่ไหม เมื่อกี้นี่เห็นคันนั้นอ้วนๆพาไปทางนี้แหละ ที่ KJ ได้ตามเขามาเราต้องไปตรงนี้แหละ บึนบึนโอเค จะได้รู้ไงว่ามันต้องมีเครื่องตัดลงตัดเหล็กอะไรอย่างนี้ โอ้ ทาง ใจเย็น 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 อ๋อสะบัดตูด มาตั้งไกลไปจ้ะ กลับดีกว่านะคะ ไม่ได้เลย ไม่ได้จ้ะ เราต้องไปสร้างเครื่องตัดเหล็กก่อน น่าจะต้องไปคราฟก่อนค่ะทุกคนถึงจะมาตัดได้ ใช่ไหมล่ะ ใช่ไหมล่ะ ไม่เป็นไรงานเยอะแยะค่ะ มันยุ่งยากมาก เราก็ไปเอางานที่มันง่ายๆสิ เราจะต้องมาทำงานยากทำไมใช่ไหมล่ะ โอเค ไป ทางนี้เราชินทางอยู่แล้วค่ะ เราถนัดอยู่แล้วเนาะ อ๋อ แต่การตัดเหล็กมันก็ไม่อยู่ไกลนี่นา มันอยู่ใกล้ๆเองอะ ปืด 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 เลี้ยงพวงมาลัยค่ะทุกคน ไป ยาวไป ชินมาก โอ้โอ ปืด ถ้าถึงตรงนี้ใช่ไหม KJ ชอบวิ่งตามทางรถไฟค่ะทุกคนตรงนี้ ปั๊บ ยาวไป ปืด ปุ้นปุ้น ชึกชัก ชึกชัก ไปเรื่อยๆ แล้วพอเจอต้นไม้ต้นนี้ เราก็จะหัก โอ้ ว้าว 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 แสงพระจันทร์กระทบกับน้ำสวยเวอร์อะ โอ้ มีคนน้อยดีด้วย ไป ปั๊บเข้าให้ ลุย งานประจำเราดีกว่าค่ะทุกคน ปั๊บปาดาดับ เดี๋ยวตอนนี้เวลาประมาณขอตีเป็นเวลา2ทุ่มนะคะทุกคน เดี๋ยวเราค่อยกลับมาเจอกันตอนที่ KJ ไปขายตอนที่จะกลับคาซ่าแล้วกันค่ะทุกคน ว่าจะใช้เวลาทั้งหมดเท่าไหร่แล้วก็ได้เงินทั้งหมดเป็นจำนวนเท่าไหร่นะคะทุกคน เดี๋ยวเราค่อยกลับมาเจอกันค่ะ กลับมาแล้วค่ะทุกคน โห หลังจากที่เราฟาร์มไปน่าจะ เกือบ2ชั่วโมง เฮ้ย 2ชั่วโมงสิ ประมาณ2ชั่วโมงนิดๆค่ะทุกคน เพราะว่าตอนที่ KJ ฟาร์มมันจะ ใกล้จะ2ทุ่มใช่ไหม ก็เลยขอตีเป็น2ทุ่ม แล้วก็ตังในกระเป๋า KJ เหมือนมีใน กระเป๋า700บาทค่ะทุกคน โห ตอนนี้ก็ 22 นาฬิกากว่าๆแล้ว ประมาณ2ชั่วโมงแล้วกันค่ะ ขอตีเป็น2ชั่วโมงถ้วนๆเนาะ โอเค เดี๋ยวรอบนี้เราก็จะ เอาไปขายค่ะทุกคน เดี๋ยวเราก็จะกลับพาซ่ากันนะจ๊ะ โอ้ มีกระดาษด้วย เดี๋ยวทิ้งกระดาษแป๊บนึง โอเค ใกล้แล้ว ใกล้จะได้กลับบ้านแล้ว วันนี้ทำงานแค่2ชั่วโมงก็พอแล้วค่ะทุกคน มาดูกันว่าจะได้กี่หมื่นนะคะ วันนี้แบบคนเล่นเยอะมากๆ ดูจากที่แบบมีตำรวจแล้วก็คุณหมอสิ เยอะมาก ชุดของคุณนายสวยมากนะ ตอนแรก KJ ไม่รู้ว่ามันเป็นกางเกงด้วย เฮ้ย มันเป็นกระโปรงกางเกงด้วยเห็นปะ เออ ไม่โป๊เลยอะชุดเนี้ย เซ็กซี่ แล้วก็ไม่โป๊ เอี้ยมกระโปรงกางเกง น่ารักมากเลย น่ารักที่สุด น่าชุดไปรักใช่ปะ เฮ้ยอ่ะ เฮ้ยอ่ะ น่ารักมากเลยค่ะคุณนาย คุณนายทำงานแบบ ตอนเช้าแล้วก็ตอนกลางคืนตอนเช้าตอนกลางคืน โอ้โห กี่รอบแล้วก็ไม่รู้ KJ ไม่ได้นับเลยอะ ใกล้แล้วจ้า เราใกล้จะได้กลับบ้านแล้วนะคะ เพิ่งกินยาคลายเครียดไปแค่1เม็ด ก็เราต้องหักออก 500 บาทใช่ไหมล่ะ เดี๋ยวใกล้เต็มแล้วใกล้เต็มแล้ว เดี๋ยวเราค่อยไปคำนวณกันค่ะ ตอนที่เราเอาไปขาย ใกล้แล้ว ใกล้จะได้กลับบ้านแล้วค่ะ อันนี้คือฉีดสเปรย์ไปด้วย 2 ขวด ก็สเปรย์ก็ขวดละ 400 ใช่ปะ ถ้า KJ จะไม่ผิดนะ ไป กลับบ้านกันค่ะ ไป เติมน้ำมันไปด้วย พวกนั้นเราหักไปแล้ว โอเค ปั๊บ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  คาดเข็มขัดนิรภัย เดินทาง ไป ขากลับของเราเนี้ยมันจะเป็นการย้อนสอนค่ะทุกคนที่ทางโค้งอะค่ะทุกคน เราจะต้องแบบว่า ตอนที่ KJ ปิดคลิปแบบปุ๊บใช่ปะแล้วขากลับมาขายอ่ะโอ้โหโดนชน2คันไปชนเขาแหละเพราะว่าเรามาผิดทางใช่ปะเราก็ต้องเป็นคนที่ชนเขาแล้วแหละ เฮ้ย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  โอเค เนี่ย คนอื่นเนี่ยเขามาถูกแต่เราอะ เป็นแบบย้อนสอน เราขับย้อนสอนตรงนี้เพื่อมันจะ ถึงที่หมายเร็วค่ะทุกคน ป๊าบตรงนี้เสี่ยงมากกลัวแบบ ไปปาดหน้าคนอื่นเขาโอเค ปลอดภัย ฮ่า หายห่วงหายห่วง หอหอ สบมหอหอ สบายมากหายห่วง โอเค ไปไป เดี๋ยวเราจะเอาไปขายแล้วก็จะคำนวณเงิน แล้วก็จะกลับพาซ่ากันแล้วจ้ะ เฮ้ย เอา <laughs> อะไรของคุณขับมาดีๆ ไปชนเสาเฉย คืออีหยังคะ คืออีหยังคะคุณ KJ โอ้ย ไม่ใหญ่เอ้ย โอเค ล็อกรถไว้ก่อน ล็อกรถไว้ โอเค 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 วิ่งมา ป๊าบ 36 บาท ทำไมราคาถูกจังอะ <laughs> ถูกแม็กแม็ก มา วิ่งค่ะ วิ่ง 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 ปื๊ด ปึ๊บ มา เรามาคำนวณตังค์แป๊บหนึ่งนะคะทุกคน ตอนแรกมีอยู่ 700 บาทใช่ไหม ตอนนี้ได้ 54,000 54,000 ลบ 700 บาท แล้วก็ลบค่ายาไปเม็ดละ 400 ปั๊บ แล้วก็สเปรย์ด้วย 2 ขวดก็ 800 โอ้ ได้ตัง 52,000 ได้ตังค์52,000 53,000ค่ะทุกคน หู ก็ถือว่าแบบว่าได้เยอะนะจ๊ะ ได้เยอะนะจ๊ะ ขอตีเป็น50,000ถ้วนละกัน ว้าว วันนี้เรามาหาเงิน 2 ชั่วโมงเท่านั้น ได้เงินครึ่งแสน อู้ ได้เยอะมากเลยอ่ะ ปะ เรากลับบ้านกันดีกว่าค่ะ เดินทางกลับบ้านปิ๊กบ้านกับเจ้า ไปเลย เอา โค้ง โอ้ ได้เงินมาตั้ง50,000นะ ว้าวว้าว เราต้องเอาตังไปฝากแล้ว ว่าในบัญชีเราจะมีเท่าไหร่ ใช่หรือเปล่าล่ะ KJ จะเก็บตังค์ให้ได้500,000ค่ะทุกคน KJ จะไปออกอีกรถคันนึง รถที่มันเป็นทรงเต่าอะ เต่าเต่าอะ แบนๆน่ะ เดี๋ยวค่อยมาดูกันว่ามันคือรถอะไรนะคะ มันคือรถราคา 380,000ค่ะทุกคน แต่เราจะต้องเก็บให้มันได้50,000 เอ๊ะ เราจะต้องเก็บมันให้ได้500,000เพื่อที่จะเอาไปแต่ง ถ้าแต่งนี่ก็คงเป็นแสนเลยอะ ค่าแต่งอะ ก็ให้มีตังกินข้าวด้วยเนาะ ค่าเปลี่ยนเสื้อผ้า ค่าอาบน้ำ ก็ต้องเผื่อๆไว้ นะจ๊ะ กลับไป อู้ มีฮอด้วยอ่ะ อู้ ใครขับฮอมาวะน่ะ มีฮอคอปเตอร์ด้วยอะ สีแดง โอ้ น่าจะเป็นมหาเศรษฐีแล้วแหละ ป๊าบ มันจะแหลกไหม โอ้ ขนาดมาช้าๆเด้อนี่เด้อ โอ้ย ตาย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  โอ้ คนอื่นเขาก็เป็นเราก็เป็น โอ้ my god sorry หลายๆ ป๊อกแป๊กป๊อกแป๊ก โอเค
Tidak.
ค่อยๆมา ค่อยๆมาค่ะ โอเค ปั๊บ ถึงพลาซ่าอย่างปลอดภัยหายห่วง เฮ้ย เรามา อยู่จุดนี้เราดีกว่า พาทุกคนมาชมทะเล ว้าว สวยงามเนาะ เหมือนพระอาทิตย์ใกล้จะตกดินแล้วอะ เดินสับๆไปเลยค่ะแม่ โอเค หันหน้ามาฝั่งนี้หน่อยจ้ะ ซูมนิดนึง ซูมนิดนึง เอา ทำไมหันไปฝั่งนู้นได้อะ โอเค โอเคค่ะทุกคน สำหรับ EP นี้นะคะ KJ ก็ต้องขอตัวลาทุกคนไปก่อนแล้ว ขอบคุณทุกคนมากๆค่ะที่เข้ามาติดตามแล้วก็รับชมจนจบคลิปนะคะ EP นี้ก็ไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย